โอ้โหแซ่บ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 
แสบแสบแสบอยู่หันละ
เท้า
รู้ว่าสตางค์สิขาดแล้ว
เท้าเจ้าเฮ็ดหยังเท้าเจ้าเฮ็ดหยัง
เข้าขวาเข้าขวาเท้าเข้าขวาเข้าขวา
ฮะเฮ็ดหยังก็
ขวาขวาเข้าขวา
ขวาข้อขวาเฮ็ดหยังกิน
เอาลาบแล้ว
เอาคือดีแท้เท้าคือดีแท้
เออ
ได้กินลาบแล้วเว้ย
ได้กินลาบอีหยังข่อยบ่ได้เฮ็ดให้เจ้ากินข่อยเฮ็ดพี่น้องข่อยกิน
เอาพี่น้องมาดิเท้า
เออมื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยพี่น้องข่อยสิมาหลายตัว
เอาข่อยคือบ่รู้คือบ่บอกข่อยก่อนเดี๋ยวนี้
เอากะสิบอกอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
บ่โอ้โอ้มามาก็ดีก็ได้กินลาบ
อืม เออ หันเด้อกระเป๋าอ่ะ
นี่ยังล่ะ
กระเป๋าเจ้า
กระเป๋าข่อยคือมาอยู่นี่
เอาข่อยก็แต่งให้เจ้าขึ้นไปอยู่น้ำพ่อน้ำแม่เจ้าดิ
เอาขึ้นแปลงได้พี่น้องสิมาอยู่สิลาบอยู่แหม่
เอา
ลาบเนี่ยแหม่
ที่เพิ่นสิมาน่ะเพิ่นสิมาเอาผูกแขนข่อยข่อยสิเอาผัวไหม อะ เพิ่นสิมาผูกแขนข่อยเจ้าเฒ่าข่อยจะเอาผัวไหม
เอาผัวไหม
เออเอาผัวไหม
เอา เอาเอาเราคอยเด้คอยเด้
ฮะ
คอยเด้
เอาก็ยังว่าให้ขึ้นไปอยู่น้ำพ่อน้ำแม่แต่งกระเป๋าให้แล้วเจ้าน่ะนะ
เจ้าไล่ข่อยนี้ติเท้า
เออ
เอาเท้าเฮ็ดจังสันเท้า
อ้าวก็เฮ็ดแล้วเนาะ ผู้ใดสิเอาไว้เฮ็ดแนวเวียกงานการบ่สร้างไหมผู้ใดสิอยากให้อยู่น้ำเดี๋ยวเนี่ย
ฮะ เอา แต่ว่าข่อยข่อยบ่ทันอยากเลิกกับเจ้า
เจ้าบ่ฮัดอยากเลิกแต่ข่อยอยากเลิก
เรื่องหยังล่ะเรื่องหยังข่อยผิดอันใดเล่าหรือ
โอ้ยยังบ่รู้ตัวอีกนะ
บ่รู้แล้ว
นี่เด็ถือกจกจอยู่เนี่ยมันทักแตกเบิดมือเบิดเว้นเวียกบ่งานการบ่สั่งการบ้านบ่ส่ง
เป็นยอมบอกสองสาวตี
เป็นย้อนบักสองสาวเป็นย้อนนิสัยเจ้านี่ละ
ข่อยเลิก ข่อยเช้ากิน เพื่อเจ้าเพื่อเจ้าโดยเฉพาะอันนี้กระเป๋านี่
มึงเห็นเว่าขอร้องอ่อนวอนมาเป็นปีแล้วมึงสิมาเซาไงสิ
ข่อยเอาไปไว้บ้าน เท้า
แม่นยัง
โอ้ยอย่าบ้านฉันเที่ยวเท้าคุยกันไหมก่อน
อ้าวข่อยบอกกับเขาไว้แล้วนี่ล่ะ
เท้า
เขาสิมามืออื่นนี่แม่เขาสิพาผู้เฒ่ามาแม่
โอ้ยมาบ่ได้หรอกเท้าข่อยฮักเจ้าอยู่เท้าข่อยฮักเจ้าอยู่
เอาเจ้าฮักข่อยเจ้าบ่ทับตัวแบบสี่ดอกนี่เจ้าบ่ฮักข่อย
เอาข่อยเสาแล้วข่อยเสาเลยเสาเลยเสาเสา
เอาคือสิเศร้าไว้ได้ดังใจให้แท้
บ่กินบ่กินบ่กินเท้า เท้า ข่อยไปใส่บ่ได้ดอกเท้า
บ่บ่บ่ บ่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 
โอ้มันใหญ่แฮงเท้าใหญ่แฮงของเจ้าน่ะข่อยว่ามันทอรัดมัน ข่อยสิไปหาใส่ได้อีกเท้าเอาเอาทิมเอาทิมเอาทิมเลยนี่เอาทิมข่อยบ่กิน เท้า
มันแม่นอีหยังทอร้านมันน่ะนะ
ของเจ้าแล้ว <laughs> ตามร้านมันข่อยสิไปหนีไปใส่เท้าโอ้ย อันว่าร้านมันบักสักใช้กับบ่ทอของเจ้าเด้อเท้า
ปาด
ใหญ่อีหลีเท้าใหญ่อีหลี
ห้วย
อีหลีเท้า
ปานนั่นวะเดี๋ยวนี้
เออห้วยหนองคลองบึง เอาไปเซาแล้วเฒ่าเพื่อเจ้า
เซาแล้วติ
เซาแล้วครับ
สิส่งการบ้านบ่บาดเนี่ย
ส่งครับ ส่ง ส่ง ซุมื้อเลยครับ <laughs> เอา
ซุมื้อเลยติ
ซุมื้อ ซุมื้อ
งานบ้านงานนั้นสิทำ
เดี๋ยวข่อยเฮ็ดเอง ข่อยเฮ็ดเองเฒ่า
เวียกงาน เวียกเฮือน เวียกซาน
ข่อยเฮ็ดเอง เจ้านั่งซื่อมา ข่อยคั่วให้ ข่อยคั่วให้ <laughs> ข่อยคั่วให้เฒ่า นี่ นี่ ข่อยเฮ็ดเป็นอยู่เฒ่า
เฮ้ย
โอ้ย สิมาเอาผัวใหม่จังใดเดี๋ยวนี้ มาสร้างว่าแท้ โทรไปเลื่อนเลย โทรไปเลื่อนพี่น้อง บ่ต้องมา บ่ต้องมา <laughs>